อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ในวันนี้มาพบกับอุมมะฮ์อุสตาซะห์มุนซิเราะห์บุงอตาหยงในรายวิชาอัตตัฟซีรนะคะ อินชาอัลลอฮ์ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในวันนี้เรามาอ่านดุอากันก่อนนะคะ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ สี่สิบสี่ ไปจนถึงหน้าที่ สี่สิบเจ็ด
ในวันนี้เราจะเรียนในบทที่เก้าซูเราะห์อัตตีนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเราจะมาฟังแชะอ่านซูเราะห์อัตตีนพร้อมเรียนรู้ความหมายกันนะคะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
ขอสาบานด้วยต้นมะเดื่อและต้นมะกอก และด้วยภูเขาตูรซีนาย และด้วยเมืองนี้ที่ปลอดภัย
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
โดยแน่นอนเราได้บังเกิดมนุษย์มาในรูปแบบที่สวยงามยิ่ง
ثم رددناه أسفل سافلين.
แล้วเราได้ให้เขากลับสู่สภาพที่ตกต่ำยิ่ง
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบสิ่งดีงามทั้งหลาย โดยที่สำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
فما يكذبك بعد بالدين.
ดังนั้นอะไรเล่าที่ทำให้เขาปฏิเสธเจ้าในภายหลังเกี่ยวกับการตอบแทน
أليس الله بأحكم الحاكمين.
ไม่ใช่อัลลอฮ์ดอกหรือเป็นผู้ตัดสินที่ดีเยี่ยมในหมู่ผู้ตัดสินทั้งหลาย
ศอดะกัลลอฮุลอาซีม
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนฮุกุมตัจวีดที่มีอยู่ในซูเราะห์อัตตีนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ในซูเราะห์อัตตีนนะคะมีฮุกุมตัจวีดนะคะอยู่สองฮุกุมนั่นก็คือหนึ่งอิซฮาร์ฮากิกีคำว่าอัจรุนกอยรูนะคะก็คือตันวีนไปพบกับฮุรุฟกอยนนะคะจึงเกิดเป็นฮุกุมอิซฮาร์ฮากิกีโดยอิซฮาร์ฮากิกีนะคะเราจะไม่หน่วงเสียงค่ะต่อไปนะคะอิคฟะฮากิกี อายะกุรอานที่ว่าอัลอินซานนะคะนั่นก็คือนูนซากินะนะคะไปพบกับฮุรุฟซีนจึงเกิดเป็นฮุกมอิกฟะฮากิกีและอิกฟะฮากิกีนะคะเราจะต้องหน่วงเสียงสองฮารอกัตด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้ตัฟซีรซูเราะห์อัตตีนกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ซูเราะห์อัตตีนเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีทั้งหมดแปดอายะห์นะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาเรียนรู้อัตตัฟซีรนะคะซูเราะห์อัตตีนในภาษามลายูกันก่อนค่ะอยู่ในหน้าที่สี่สิบห้าจนถึงหน้าที่สี่สิบหกนะคะ Terjemah ayat. Artinya, satu. Demi buah tin dan zaitun. Dua. Dan bukit Tursina. Tiga. Serta negeri Makkah yang aman ini. Empat. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya dan berkelengkapan sesuai dengan keadaannya. Lima. Kemudian jika ia panjang umurnya sehingga tua atau menyalahgunakan kelengkapan itu, kami kembalikan dia ke serendah-rendah peringkat orang yang rendah. Enam. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh, maka mereka akan mendapat pahala yang tidak putus-putus. Tujuh. Maka apakah yang menyebabkan kamu mendustakan hari pembalasan sesudah adanya keterangan-keterangan itu? Lapan. Bukankah Allah yang demikian kekuasaannya seadil-adil hakim?
ในอายะห์ที่หนึ่งอัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าขอสาบานด้วยต้นมะเดื่อและต้นมะกอก การที่อัลลอฮ์ทรงสาบานด้วยสิ่งสำคัญทั้งหมดสี่อย่าง อันดับที่หนึ่งนั่นก็คือต้นมะเดื่อเป็นผลไม้ที่รู้จักกันดีในภาษาอาหรับว่าอัตตีนและต้นมะกอกหรืออัซไซตูนเป็นผลไม้ที่ผลของมันใช้กินและกลั่นเป็นน้ำมันได้ซึ่งทั้งสองผลไม้นี้มีต้นกำเนิดมาจากบัยตุลมักดิสซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามได้ทรงดะวะห์ผู้คนให้รู้จักและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอายะที่สอง อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า และด้วยภูเขาตูรซีนาย ในอายะนี้ อัลลอฮ์ทรงสาบานสิ่งสำคัญอย่างที่สาม นั่นก็คือภูเขาตูรซีนาย หรือตูริซีนีน คือภูเขาซีนายที่อยู่ในปาเลสไตน์ ณ ที่นั้นมีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ นั่นก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสนทนากับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม และณเมืองฟาเลสไตน์นี่เองที่เป็นที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ทรงดะวะห์ผู้คนให้รู้จักอัลลอฮ์และศรัทธาต่อพระองค์ ในอายะที่สาม อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า และด้วยเมืองนี้ที่ปลอดภัย ในอายะที่สามนี้ อัลลอฮ์ทรงสาบานด้วยสิ่งสำคัญประการที่สี่ นั่นก็คือ อัลลอฮ์ทรงสาบานด้วยนครมักกะฮ์หรืออุมมุลกุรอ ซึ่งมีบัยตุลลอฮ์และรอบๆเมืองเป็นเขตห่วงห้าม และแน่นอนสำหรับเมืองมักกะฮ์และบัยตุลลอฮ์นั้นเป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเชิญชวนผู้คนให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอายะที่สี่ อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า โดยแน่นอนเราได้บังเกิดมนุษย์มาในรูปแบบที่สวยงามยิ่ง ซึ่งในอายัดนี้ได้กล่าวถึงเดชานุภาพและความรอบรู้และความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อปวงมนุษย์ นั่นก็คืออัลลอฮ์นั้นได้สร้างชนิดของมนุษย์มาในรูปแบบที่สวยงามยิ่ง มีคุณลักษณะที่ดีและสมบูรณ์ยิ่ง อวัยวะแต่ละส่วนสอดคล้องซึ่งกันและกันด้วยเหตุนี้เราทุกคนจึงต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงให้ความสมบูรณ์ของพวกเราทุกคนด้วยความสวยงามที่ดีและสมบูรณ์ยิ่ง ในอายะที่ห้า อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า แล้วเราได้ให้เขากลับสู่สภาพที่ตกต่ำยิ่ง ในอายะนี้ อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าในเมื่ออัลลอฮ์ได้สร้างมนุษย์มาในรูปแบบที่สวยงามและมีคุณลักษณะที่ดีและสมบูรณ์ยิ่ง แต่แล้วเพราะเหตุที่พวกเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบังเกิดมนุษย์มา และพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ขอบคุณต่อเนืมะห์ที่พวกเขาเหล่านั้นได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์จึงได้ให้เขากลับไปสู่สภาพที่ตกต่ำยิ่ง นั่นก็คือนรกชั้นต่ำที่สุด หรือในอีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พวกเขากลับคืนสู่สภาพที่แก่ชราไร้สมรรถภาพ หลังจากที่พวกเขาเคยเป็นคนหนุ่มสาวที่มีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเอง ในอายัดที่หก อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบสิ่งดีงามทั้งหลาย โดยที่สำหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นั่นก็คือนอกจากบรรดามุมินผู้ที่ยำเกรงซึ่งมีลักษณะรวมระหว่างการมีอีมานและการกระทำความดีสำหรับพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับรางวัลเป็นการตอบแทนตลอดไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นก็คือสวนสวรรค์ที่พำนักของผู้ยำเกรงนั่นเองขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานและเมตตาให้พวกเราทุกคนเป็นชาวสวรรค์ด้วยเถิดอามีน ในอายัดที่เจ็ดอัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าดังนั้นอะไรเล่าที่ทำให้เขาปฏิเสธเจ้าในภายหลังเกี่ยวกับการตอบแทน ในอายัดนี้กำลังจะชี้ให้เราเห็นว่าหลังจากหลักฐานอันชัดเจนอย่างนี้แล้วนั่นก็คือการที่อัลลอฮ์ทรงเมตตามนุษย์ทั้งหลายโดยการสร้างมนุษย์มาในรูปแบบที่สวยงามแล้ว และหากพวกเขายังปฏิเสธและไม่เชื่อฟังแน่นอนอัลลอฮ์จะทรงลงโทษพวกเขาด้วยการลงโทษด้วยไฟนรกสำหรับผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายพวกเขาก็จะได้รับส่วนสวรรค์อันสถาพรด้วยหลักฐานที่ชัดเจนอย่างนี้แล้วอะไรเล่าถึงทำให้มนุษย์ปฏิเสธต่อวันแห่งการตอบแทน ในอายัดที่แปดอัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าไม่ใช่อัลลอฮ์ดอกหรือเป็นผู้ตัดสินที่ดีเยี่ยมในหมู่ผู้ตัดสินทั้งหลาย ในอายัดนี้ชี้ให้เห็นว่าดังนั้นอัลลอฮ์ไม่ใช่ผู้ทรงบังเกิดและทรงทำให้เป็นสิ่งที่สวยงามยิ่งและทรงเป็นผู้ทรงที่ยุติธรรมดีเยี่ยมในการตัดสินระหว่างมนุษย์ดอกหรือซึ่งมีรายงานหะดีษกล่าวว่าเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านถึงอายัดนี้ท่านจะกล่าวว่าแน่นอนที่สุดและข้าพระองค์เป็นคนหนึ่งในหมู่ผู้เป็นพยานทั้งหลายในเรื่องนี้ และแน่นอนเป็นการยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ตัดสินที่ดีเยี่ยมที่สุดในหมู่ผู้ตัดสินทั้งหลาย ต่อไปเรามาเรียนรู้บทเรียนที่ได้จากซูเราะห์อัตตีนกันบ้างนะคะ Intisari satu Allah Ta'ala menjadikan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. ข้อที่หนึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาในรูปแบบที่สวยงามยิ่ง Dua, iman dan amal menjadi pokok kemuliaan seseorang manusia. Tanpa iman dan amal, mereka akan menjadi orang yang hina dan tidak berguna. ในข้อที่สองนี้ได้กล่าวว่า การที่เราศรัทธาและกระทำความดี เป็นสิ่งที่จะยืนยันว่ามนุษย์คนหนึ่งนั้นมีเกียรติมากเพียงใด หากไม่มีการศรัทธาและการกระทำความดีทั้งหลายแล้ว พวกเขาเหล่านั้นจะกลับกลายเป็นผู้ที่ตกต่ำและเป็นผู้ที่ไร้ค่า Tiga, manusia jangan terlalu megah dan terlalu bangga sehingga lupakan diri kerana mereka sentiasa diperhati oleh Allah di setiap masa. ข้อ สาม มนุษย์อย่าทะนงตนมากเกินไปและอย่าภูมิใจมากเกินไป จนกระทั่งลืมตัวตนของตนเอง เพราะพวกเขาเหล่านั้นแน่นอนอัลลอฮ์ทรงเห็นทุกๆการกระทำของพวกเขาในทุกๆเวลา Empat, Allah Ta'ala Maha Adil dan Bijaksana. ข้อสี่ อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ทรงยุติธรรมยิ่ง และเป็นผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง อัลฮัมดุลิลละห์เป็นอย่างไรกันบ้างในการตัฟซีรซูเราะห์อัตตีน หวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ จะชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่พระองค์ทรงสร้างเรามาในรูปแบบที่สวยงามยิ่ง และเราจะปฏิบัติตามผู้คนที่ศรัทธาและกระทำความดี เพื่อให้พวกเราทุกคนได้เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อามีน สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ไม่มีอัลฮัมดุลิลละห์แต่จะให้เด็กๆทุกคนนะคะทำการทบทวนบทเรียนอัตตีน อินชาอัลลอฮ์ในคาบเรียนต่อไป เราจะมีกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์สิ้นสุดการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขอมาอัฟ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์